นักรบ The iBoss พร้อมหรือยังคะ ถ้าคุณพร้อมแล้วพบกันที่แคมป์ห้าชีวิตจะเปลี่ยนเมื่อก้าวสู่แคมป์ห้า
สวัสดีค่ะ ถ้าทุกท่านอยากประสบความสำเร็จแนะนำให้เข้าแคมป์ห้านะคะ เป็นแคมป์เปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต หลักสูตรนะคะ แคมป์ห้าของเราเป็นแคมป์ที่ทำให้เรารู้นะคะเป้าหมาย และเชื่อว่าทุกคนถ้าใครให้เข้าหลักสูตรแล้ว คุณจะร่ำรวยและมั่นคงตลอดชีวิตนะคะ อย่าเสียเวลาทำงานตลอดชีวิต แต่ต้องใช้เวลาส่วนหนึ่งในการหาเงินเพื่อได้ใช้เงินตลอดชีวิต ก็ขอทุกคนร่ำรวยนะคะ สวัสดีค่ะ
iboss แคมป์ห้าห้ามพลาด อาจารย์เดฟพลัง autogenic อยากสำเร็จอย่าลืมมาแคมป์ห้าเพราะว่าการที่ใช้พลัง autogenic เนี่ยไม่มีใครเคยรู้เลยว่าความสำเร็จมันซ่อนอยู่แค่นิดเดียว และวันนี้บริษัท ดี iboss อยากให้พวกเราสำเร็จจริงกันสักทีรวมพลังไปให้ได้ เพราะโอกาสดีๆแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเพชรการันตี โดยเรียนมาแล้วถึง ยี่สิบ คอร์สตัวเองยังเป็นต้นแบบของความสำเร็จได้ พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณจะออกมาใช้ด้วยความที่เป็นตัวตนคุณเองไม่เหมือนใคร อาจารย์เดฟเท่านั้นที่จะเปลี่ยนชีวิตให้พวกเราเดินทางสู่เป้าหมายความสำเร็จที่เราวางไว้ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดใครพลาดถือว่าคุณตกเทรนบริษัทดีบอสหามาให้คุณในวันนี้เรียบร้อยแล้วจองให้ทันไปให้ได้ใครพลาดถือว่าเสียโอกาส หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ มันโคตรถูกกับงานนี้นะครับ พบกันที่แคมป์ห้าค่ะ
วันนี้ค่ะเป็นครั้งแรกที่มาตามคำเชิญของพี่เพชรนะคะ มางานบริษัท The iBoss ก็ได้ความรู้เยอะเลยตัดสินใจสมัคร แล้วก็ได้ฟังพี่เพชรพูดถึงความสำเร็จที่จะก้าวเข้าสู่ทางลัดของอาจารย์เดฟเลยตัดสินใจค่ะที่จะซื้อบัตรเพื่อเข้าไปสู่ความสำเร็จพร้อมๆกับทีมฝากตัวด้วยนะคะ
ทางลัด ฝากด้วยนะครับผม มาใหม่จริงๆครับผม มีความสนใจที่จะไปงานนี้ เพื่อความสำเร็จทางลัด ได้ฟังจากคุณเพชร มาครั้งแรกก็ตัดสินใจซื้อบัตรเลย เพื่อจะไปงานนี้ครับผม
สบายดี สมาชิก The iBoss สปป.ลาว ทุกคนบ่ว่าสมาชิกอยู่ไทยอย่าพลาดแคมป์ห้าเด้อมาพ้อกันรับรองเลยว่า งานปาร์ตี้ค่ำคืนในวันในงานแคมป์แคมป์ห้าของเฮารับรองเลยว่าม่วนอีหลีห้ามพลาดมาพ้อกัน
ทุกแคมป์เราเดินทางมาตั้งแต่แคมป์หนึ่งแคมป์สองแคมป์สามแคมป์สี่และวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนี้เราจะมาพบกันที่แคมป์ห้าทุกทุกแคมป์มีแต่ละแคมป์พิเศษทั้งนั้นแต่ในแคมป์ห้านี้พิเศษยิ่งกว่าอยากให้ทุกคนมาแคมป์ห้าเราจะได้มารวมพลังกันเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะแนวความคิดเกิดจากการรวมพลัง
เหลือเวลาอีกเพียงไม่กี่วันแล้วนะคะสำหรับแคมป์ห้านักรบ The iBoss แล้วมาพบกันนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ที่โรงแรม The Pine Resort จังหวัดปทุมธานี แล้วมาสนุกด้วยกันค่ะ เย้
The iBoss Camp ห้า